ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาศึกษาที่แม่โจ้แพร่หนึ่งปีเต็มๆแล้วนะครับ ได้กินอาหารของภาคเหนือหลายอย่าง และจุดหนึ่งที่ผมสนใจที่สุดก็คือลาบขมของจังหวัดแพร่ครับ ที่ผมกินไปแล้วมันมีกลิ่นที่แปลกกว่าลาบจังหวัดอื่นที่เคยกินมานะครับ ได้ไปศึกษาถามชาวบ้านแถวนี้นะครับ เขาก็บอกว่ามันคือกลิ่นของมะแขวนครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่า เจ้าต้นมะแขวนเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง และทำไมเขาถึงเอามาใส่กัน เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงสวนแล้วนะครับ ได้อยู่กับคุณลุงประธานบุญมาภินะครับ สวัสดีครับ อันนี้คือต้นอะไรครับคุณลุง
ต้นมะแข่น
มะแขวนมันมีอายุการปลูกกี่ปีครับกว่าจะได้เก็บกิน
ปลูกก็ถ้าถ้าสมบูรณ์จริงๆก็ประมาณสามปีถึงสี่ปีถึงจะออกลูก
ครับ แล้วเราเอาไปทำอะไรกินได้ครับ
มะแข่นนี่เป็นทางเหนือที่เขาเป็นถือว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่หนึ่งทำน้ำพริกลาบเป็นตัวหลัก
ครับผม
เป็นน้ำพริกลาบถ้าบางคนมันชอบกินบางทีเขาก็เอาเม็ดหนุ่มๆอะไรเนี่ยกำลังขึ้นมาเป็นเม็ดนิดก็ไปดองกินกับได้ทุกอย่างอาหารพื้นเมือง
ครับ
มันจะมีสมุนไพรเป็นแบบดับครัวไปแหละ
ครับผม
แล้วก็แต่ก่อนถ้าเอาไปตากทีนึงเนี่ยมันแพงคนคนแต่ก่อนนี่เขาซื้อจากวัดน่านมาเขาจะแบบพันธุ์นี้เขาจะไม่ให้เลยเขาจะเอาหนุ่มๆมาให้เราจะเอามาต่อปลูกอะไรนี่ยาก
ครับ ครับ
ตอนนี้เริ่มพิธีการก็คือเขาไปซื้อต้นอะไรมาปลูกมาตอนนี้แพร่ก็เยอะ
ครับ
ตอนนี้นะสมุนไพรชนิดนี้คนเหนือเขาส่วนมากเนี่ยเป็นหลักๆจริงๆก็ทำน้ำพริกลาบถ้าไม่มีตัวนี้ก็แปลน้ำพริกลาบไม่ก็สมบูรณ์แบบ
<laughs> ครับผมแล้ว
แล้วมันเกิดช่วงไหนอะคะคุณลุง
ตอนนี้ถ้าแล้งจริงๆใบมันจะร่วงหมดถ้าเริ่มมีฝนนิดๆมันก็จะออกช่อออกมาก็อีกหน่อยมิถุนาจริงที่จริงมิถุนาจะเริ่มตั้งช่อละ
อ๋อ
นะถ้ามันก็ประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยก็จะเป็นเม็ดเป็นอะไรเอามาปลูก
แล้วนานไหมคะกว่ามันจะสุก
ก็มันมันก็เหมือนประมาณสักสองเดือนอะไรนี่แหละ
อืม
สองเดือนมันก็เก็บได้เก็บได้มันเก็บได้นานนะมะแขวนนี่จะเก็บไว้กี่ปีก็ได้เขาจะไปตากแดดถ้าคนแต่ก่อนนี้เขาก็จะเอาไปไอ้ทำเป็นย่างแบบพริกเนี่ยเออทำแบบนั้นแบบพริกให้มันแห้งแล้วก็เก็บไว้ไม่ให้มันโดนความชื้นถ้าเราจะเอามาปรุงก็เด็ดเอามาโขลก
อ๋อ อืม ขอขอบคุณคุณลุงประธานนะคะที่ให้ความร่วมมือในการบอกสรรพคุณของมะแขวนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะเรามาถึงร้านที่เขาทำลาบขมนะคะ ในจังหวัดแพร่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารหลักนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการทำรวมทั้งส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่ผักค่ะผักชี
ผักชี น้ำพริกชะลาด
ค่ะ
น้ำพริก
มันคืออะไรคะ
ข่าตะไคร้
อ๋อ
ข่าเนาะใส่ข่า
เครื่องแกงนี่นะคะ จะพิเศษหน่อยค่ะ จะไม่ใช่พริกธรรมดานะคะ จะมีข่า มีตะไคร้
มะแขวน
แล้ว มะแข่นค่ะ แล้วก็เอามาใส่ปนกัน
And I've been sleeping in for.
ค่อนข้างหอมค่ะ อันนี้เป็นสูตรเด็ดเฉพาะของแพร่เลยไหมคะ
ค่ะตั้งแต่ทำอย่างนี้
อืม
ครับหลังจากที่เราตามรอยลาบขมไปนะครับ เราได้รู้เคล็ดลับของลาบขมของจังหวัดแพร่ กลิ่นในลาบขมที่มีคือมะแขวนทำไมเขาถึงใส่ลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวของเลือดและเนื้อในลาบครับ ส่วนรสชาติขมที่มีก็คือรสชาติขมของดีและเพี้ยครับ เราจึงได้รู้เคล็ดลับเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ของลาบขมจังหวัดแพร่ครับ ขอบคุณครับ
เธอเป็นคนที่เคยอยู่ในฝัน เธอเป็นคนที่รอมาแสนนาน เจอกับเธอมันฝันเป็นจริง ได้อยู่ใกล้กับเธอดังในฝัน อยากจะขอให้เธออยู่ข้างกัน อย่างนี้ทุกวันตลอดไป แต่ฝันก็ถึงตอนจบ เมื่อได้พบความจริงว่าฝันของเธอไม่มีฉัน เมื่อฉันเป็นแค่ลมผ่าน ที่แสนจืดจาง ไม่มีค่าอะไรให้จำ ต่อให้พยายามเท่าไรก็ได้เท่านี้ ได้แค่นี้ ใกล้เพียงตัวแต่ไกลหัวใจ แต่ต่อให้วันเวลาผ่านเลยไปสักเพียงไหน ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจ และจะรักเธอตลอดไป